วันนี้ เป็นวันที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งอีกวันหนึ่งของ East West Seed เพราะว่าการที่จะบรรลุที่จะเป็น Leader of Tropical Seed ได้เนี่ยแน่นอนครับในเรื่องของการ โอนถ่ายภารกิจการตรวจสอบโรคพืช ให้ห้องปฏิบัติการของภาคเอกชน เป็นสิ่งจำเป็น เพราะว่า กรมวิชาการเกษตร ในฐานะ National Plant Protection Organization จะทำคนเดียวไม่ได้ การ outsource ให้กับบริษัทผู้ที่มีขีดความสามารถสูง นะครับมาช่วยในการตรวจสอบรับรองศัตรูพืช ก็จะเป็นการขยายประสิทธิภาพการดำเนินงานของกรมวิชาการเกษตรเอง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เอง แล้วก็ประเทศไทยเอง จะทำให้ตอบโจทย์ในเรื่องที่เราวางเป้าหมายร่วมกันว่า เราจะส่งออกเมล็ดพันธุ์คุณภาพ มูลค่า กว่า หมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปี ดังนั้น เป้าหมายนี้จะต้องทำร่วมกัน อาศัยความร่วมมือระหว่างภาครัฐ เอกชน พี่น้องเกษตรกร แล้วก็ ผู้ส่งออกผู้นำเข้าที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การส่งออกสามารถที่จะนำไปสู่การพัฒนาทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย จะขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการทุ่มเทเสียสละทั้งเจ้าหน้าที่ของกรมวิชาการเกษตรเองนะครับ ทั้งเจ้าหน้าที่ของทาง East West Seed เอง รวมไปถึงท่านผู้บริหารที่ตั้งใจมุ่งมั่นร่วมกันพัฒนาทำให้ประเทศไทย ต่อไปนี้ก็จะเป็น World Tropical Seed Producer ของโลกได้ต่อไปครับ ผมขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอถือโอกาสมอบเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ในเรื่องของการมอบหนังสือรับรองความสามารถห้องปฏิบัติการศัตรูพืชให้บริษัท East West Seed ในวันนี้ขอขอบคุณนะครับ